สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูพิมพ์นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ อ่า คุณครูก็ได้ให้การบ้านไว้หนึ่งหน้าใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนเตรียม หนังสือประกอบการเรียนและแบบฝึกหัดไว้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องใหม่นะคะ เรามาตรวจการบ้านก่อนนะคะ จากที่คุณครูเห็นผู้ปกครองส่งการบ้านของนักเรียนมานะคะ การบ้านในวันนี้นะคะ อาจจะเกิดการเข้าใจผิดนะคะ คุณครูอาจจะไม่ได้อธิบายให้ชัดเจนใช่ไหมคะ ก็คือว่าในหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าหาผลบวกโดยใช้การนับต่อ ก็คือการหาผลบวกโดย นักเรียนจะต้องนับต่อนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนี้ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ หกบวกกับห้าใช่ไหมคะ นับต่อจากหกก็คือ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ แสดงว่าคำตอบก็คือ สิบเอ็ด นะคะ ดังนั้นให้นักเรียนเขียนเป็นคำตอบลงไปเลยนะคะ ใครที่เขียนเป็น เจ็ด เขียนเป็นตัวหนังสืออะค่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนใช้ยางลบลบแก้ไขนะคะ แล้วเขียนเป็นคำตอบไปเลยนะคะ อ่า ต่อมาข้อที่สองนะคะ หกบวกหก วิธีการนับต่อก็คือนับต่ออีกหกใช่ไหมคะ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แสดงว่าข้อนี้ตอบ สิบสอง นะคะอ่ะ ต่อมา สองจุดสาม นะคะ หกบวกเจ็ด ได้เท่าไหร่ วิธีการนับต่อนะคะ ถ้าต้องการนับให้ได้คำตอบที่รวดเร็วที่สุดก็คือนับต่อจากจำนวนที่มากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะนับต่อจากเจ็ดก็คือ เจ็ดบวกหกใช่ไหมคะ ชูมือขึ้นมาหกนะคะ มีอยู่เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แสดงว่าข้อนี้ตอบสิบสาม นะคะ ต่อมาข้อ สองจุดสี่ นะคะ สามบวกแปด ได้เท่าไหร่ จำนวน สาม กับ แปด อะไรมากกว่ากันคะ แปด มากกว่านะคะ ดังนั้น อ่ะ ชูมือขึ้นมา สาม มีอยู่ แปด แล้ว นับต่อเป็น เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือ สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ สองจุดห้า นะคะ เก้า บวกกับ ห้า นะคะ ได้เท่าไหร่ จำนวน เก้า กับ ห้า อะไรมากกว่ากันลูก เก้า ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะนับต่อจาก เก้า นะคะ บวกกับจำนวนเท่าไหร่คะ บวกกับ ห้า อ่ะ ชูมือขึ้นมา ห้า นะคะ เก้า แล้วเท่าไหร่คะ เก้า แล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แสดงว่าข้อ สองจุดห้า ตอบ สิบสี่ นั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ ข้อ สองจุดหก นะคะ ห้าบวกกับแปดได้เท่าไหร่ ห้ากับแปดอะไรมากกว่ากันคะ แปดมากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะนับต่อจากเลขแปดนะคะอ่ะแปดบวกกับห้าใช่ไหมคะ ดังนั้นชูจำนวนจำนวนตัวบวกขึ้นมานะคะ บวกขึ้นมาห้านะคะ นับต่อจากแปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แสดงว่าข้อนี้ตอบ สิบสาม นะคะ ต่อมาข้อ สองจุดเจ็ด นะคะ สามบวกเก้าได้เท่าไหร่ สามกับเก้าอะไรเลขมากกว่ากัน เก้ามากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะเอาเก้าเป็นตัวตั้งและเอาสามเป็นตัวบวกนะคะ ชูมือขึ้นมาสามนะคะ เก้าแล้วเท่าไหร่คะ เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แสดงว่าข้อนี้ตอบ สิบสอง นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ สองจุดแปด นะคะ เจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดกับเจ็ดเป็นจำนวนที่เท่ากันใช่ไหมคะ สามารถนับต่อได้เลยอ่ะ ชูมือขึ้นมาเจ็ดนะคะ เจ็ดเป็นตัวบวกนะคะ แล้วก็นับต่อจากเจ็ดใช่ไหมคะ เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แสดงว่าข้อนี้ตอบ สิบสี่ นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ สองจุดเก้า นะคะอ่ะ สี่บวกสิบหกนะคะ สิบหกกับสี่อะไรเลขมากกว่ากันลูก สิบหก มากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องนับต่อจาก สิบหก ถึงจะไวเนาะอ่ะ ตัวบวกก็คือสี่ใช่ไหมคะอ่ะ ชูจำนวนสี่ขึ้นมานะคะอ่ะ สิบหกแล้ว สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แสดงว่าข้อนี้ตอบ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ สองจุดสิบ นะคะ สิบสองบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ สิบสองกับเจ็ดอะไรเลขมากกว่ากันลูก สิบสอง มากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นชูมือตัวบวกขึ้นมาก็คือจำนวน เจ็ด ใช่ไหมคะ นับต่อจาก สิบสอง เป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แสดงว่าข้อ สองจุดสิบ ตอบ สิบเก้า นั่นเองนะคะอ่ะ ให้นักเรียนเขียนแค่เฉพาะคำตอบลงไปนะคะ แต่วิธีการบวกเนี่ยเราใช้วิธีการนับต่อนะคะ วิธีการนับต่อนั่นเองนะคะอ่ะ สำหรับการบ้านนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำได้ถูกต้องนะคะ ใครที่ทำไม่เหมือนคุณครูนะคะ ให้ใช้ยางลบแล้วแก้ไขคำตอบให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะขึ้นเรื่องการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วเราใช้วิธีการนับต่อใช่ไหมคะ วันนี้เราจะใช้การ อ่าหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ สองร้อยห้า นะคะ นักเรียนจะเจอรูปภาพหน้าตาแบบนี้นะคะอ่าการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ เขาบอกว่านะคะ แม่มีน่องไก่ทอด สี่ ชิ้น ทอดเพิ่ม สิบสอง ชิ้น แม่มีน่องไก่ทอดทั้งหมดกี่ชิ้น อืม ถามจำนวนทั้งหมดใช่ไหมคะ แม่มีน่องไก่ทอดอยู่สี่แล้วทอดเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ ทอดเพิ่มอีก สิบสอง ถามหาจำนวนทั้งหมดแสดงว่าต้องเอามาบวกแน่นอนนะคะอ่ะเด็กชายที่ชื่อ ชื่อขุนนะคะ ใส่เสื้อเขียวนี้เขาชื่อขุนใช่ไหมคะอ่ะอยากทราบจำนวนน่องไก่ทั้งหมดนะคะ ต้องทำอย่างไร เอา สี่ บวก สิบสอง ใช่ไหมคะ เมื่อเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ว่า สี่ บวก สิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีการหาผลบวกนะคะ นอกเหนือจากวิธีการนับต่อที่คุณครูสอนไปเมื่อวานแล้วนะคะ นักเรียนยังสามารถหาคำตอบด้วยการใช้เส้นจำนวนนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นเส้นตรงแบบนี้ไหมคะ และเส้นตรงนี้เขาจะแบ่งเป็นช่องๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ เขียนตัวเลขเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปจนถึง ยี่สิบ นะคะ เรียงลำดับจากน้อยไปหามากถึง ยี่สิบ นะคะ นักเรียนสามารถใช้เส้นจำนวนนี้นะคะ ในการหาผลบวกได้ดังนี้ค่ะ นักเรียนดูนะ เขาให้หาผลบวกนะคะ สี่ บวก สิบสอง ใช่ไหมคะ นักเรียนจะต้องลากลูกศรไปที่เส้นหลักก่อนนะคะ เส้นหลักที่จำนวนเลขสี่ใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนจะต้องบวกอีก สิบสอง ใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องนับไปเพิ่มทีละหนึ่งจำนวนให้ครบ สิบสอง นะคะ นับทีละช่องต่อไปให้ครบ สิบสอง หรือตัวบวกนั่นเองนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบ สิบสอง ช่องแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวเลขสุดท้ายที่ลูกศรชี้ไปถึงจำนวน สิบสอง นะคะ ก็คือ สิบหก นะคะ นักเรียนวาดลูกศรมาที่จำนวนสุดท้ายที่นับมาถึง ตัวบวกสิบสองนะคะก็คือเลขสิบหกนั่นเองดังนั้นสี่นะคะสี่บวกกับสิบสองก็จะได้สิบหกนั่นเองนะคะ นักเรียนต้องเริ่มนับจากศูนย์ไปที่สี่นะคะแล้วก็นับต่อไปอีกสิบสองนะคะก็คือจะได้สิบหกนั่นเองแสดงว่าคำตอบก็คือสี่บวกสองเท่ากับสิบหกนะคะ อ่ะต่อมานะคะต่อมานะคะ เมื่อกี้เรานับสิบสองใช่ไหมคะเรานับต่อไปสิบสองใช่ไหมคะมันช้าลูกเนี่ยเรากว่าเราจะมานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสองอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการบวกนี้นักเรียนสามารถเอาตัวเลขมากเป็นตัวตั้งนะคะทีนี้นักเรียนจะสามารถบวกต่อไปด้วยจำนวนน้อยๆนักเรียนก็จะได้คำตอบที่เป็นอย่างไรขึ้นคะ รวดเร็วขึ้นนะคะเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะอ่ะนักเรียนลองเอาสิบสองเป็นตัวตั้งแล้วบวกด้วยสี่สิคะอ่ะสิบสองเป็นตัวตั้งนะคะให้นักเรียนโยงลูกศรไปที่เส้นหลักเลยก็คือจำนวนสิบสองนะคะที่เป็นตัวตั้งอ่ะชี้ที่สิบสองแล้วเราจึงจะ นับ เก้าต่อไปเท่ากับจำนวนตัวบวกก็คือสี่นั่นเองนะคะอ่ะตอนนี้เรามาถึงสิบสองแล้วใช่ไหมคะนับต่อไปอีกทีละช่องหรือทีละจำนวนให้ครบสี่อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะครบสี่แล้วใช่ไหมคะสี่คือตัวบวกตรงนี้ใช่ไหมคะครบสี่แล้วลูกศรชี้ที่เลขอะไรคะสิบหกใช่ไหมคะเห็นไหมคะว่าไม่ว่าจะสิบสองบวกสี่หรือสี่บวกสิบสองคำตอบก็คือสิบหกนั่นเองนะคะนักเรียนเอาลูกศรชี้มาที่สิบหกนะคะเราเริ่มนับจากศูนย์ไปที่สิบสองนะคะแล้วก็นับต่อไปอีกสี่ได้สิบหกนะคะแสดงว่าสิบสองบวกสี่เท่ากับสิบหกนะคะดังนั้นคำตอบก็คือแม่มีน่องไก่ทั้งหมดสิบหกชิ้นนั่นเองนะคะเห็นไหมคะวิธีการใช้ เส้นจำนวนในการหาผลบวกนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะนักเรียนเพียงแค่ดูจำนวนที่เป็นตัวตั้งเอาลูกศรนะคะชี้ไปเลยตัวตั้งถึงจำนวนที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็ นับต่อไปอีกเท่ากับจำนวนตัวบวกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ตัวเลขสุดท้ายที่ลูกศรชี้นะคะ ก็จะเป็นคำตอบของผลบวกนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูตัวอย่างอีกนิดนึงนะคะ เขาบอกให้หาผลบวก เก้าบวกสาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เก้าบวกสาม เท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่ะ นักเรียนดูนะ เราจะต้องเริ่มที่ศูนย์ใช่ไหมคะเก้าเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ เก้าเป็นตัวตั้งเราต้องชี้ลูกศรไปที่เก้าก่อนเลย เป็นตัวตั้งนะคะ เริ่มจากศูนย์ไปที่เก้านะคะ แล้วก็บวกเท่าไหร่คะ บวกสามใช่ไหมคะ แสดงว่าเราจะต้องก้าวไปอีกสามก้าวนะคะ เราจะต้องเดินต่อไปอีกสามช่อง หนึ่ง สอง สาม แสดงว่า เก้าบวกสามได้สิบสองนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มจากศูนย์ไปที่เก้านะคะ แล้วนับต่อไปอีกสามช่องก็คือจะได้สิบสองนะคะ แสดงว่าเก้าบวกสามเท่ากับสิบสองนะคะ คำตอบเราจะตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ ตอบสิบสองเป็นตัวเลขไทยนะคะ อ่ะ ต่ออีกข้อหนึ่งนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะ สิบสาม สิบห้าบวกสามเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่า นักเรียนจะต้องเริ่มนับจากศูนย์นะคะ ไป ไปที่สิบห้า ซึ่งเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ ไปที่สิบห้า แล้ว สิบห้าบวกสาม ใช่ไหมคะ ต้องนับต่อไปอีกสามหน่วยหรือสามช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตัวเลขสุดท้ายที่ลูกศรชี้ก็คือเลขสิบแปดนะคะ แสดงว่า สิบห้าบวกสิบสาม เท่ากับสิบแปด นั่นเองค่ะ อ่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถามว่า สี่บวกสิบหก เท่ากับเท่าไหร่นะคะ นักเรียนจะเอาสี่หรือสิบหกเป็นตัวตั้งดีคะ เอาสิบหกเป็นตัวตั้งดีกว่า เพราะนักเรียนจะได้ไม่ต้องมานับเยอะๆถึงจำนวนสิบหกนะคะ จะได้คำตอบที่รวดเร็วกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นเอาสิบหกเป็นตัวตั้ง นักเรียนเริ่มจากศูนย์นะคะ นับไปที่สิบหกซึ่งเป็นตัวตั้งนี่ชี้ที่เลขสิบหกนะคะ จากนั้นเก้าต่อไปอีกสี่ เก้าซึ่งเป็นตัวบวกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ลูกศรชี้ที่เลขสุดท้ายก็คือเลขยี่สิบใช่ไหมคะ แสดงว่าคำตอบคือสี่บวกสิบหกเท่ากับยี่สิบนะคะ ยี่สิบเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ นะคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามาช่วยกันคิดกับคุณครูนะคะ หน้าที่สองร้อยเจ็ดนะคะ นักเรียนเปิดดูไปแล้ว ดูคุณครูคิดนะคะ คิดไปพร้อมๆกันนะคะ เขาบอกว่าแปดบวกห้าได้เท่าไหร่คะแปดบวกห้า แปดเป็นจำนวนที่มากกว่าห้าใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะเอาแปดเป็นตัวตั้งนะคะ นักเรียนก็เขียนลูกศรเส้นหลักไปเลย เป็นตัวตั้งที่เลขแปดนะคะ แล้วนับต่อไปอีกกี่ช่องคะ ตัวบวกคือห้าแสดงว่าต้องนับไปอีกห้าช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะ นับไปที่ห้าช่อง ลูกศรชี้ที่ตัวเลขอะไรคะ ตัวเลขสิบสามใช่ไหมคะ แสดงว่าแปดบวกห้าเท่ากับ สิบสามนั่นเอง ตอบตอบเป็นเลขไทยใช่ไหมคะ แสดงว่าต้องเขียนเลขไทย สิบสามนะคะ อ่ะดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้ถามว่า สิบสามบวกหกได้เท่าไหร่นะคะ นักเรียนจะต้องเริ่มนับจากศูนย์ไปที่ สิบสามนะคะ ก็คือชี้ที่ สิบสามเลยนะคะ หรือจะนับเป็นช่องก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็จะชี้ตรงตัวเลขเลยนะคะ เลข สิบสาม นะคะ จากนั้นนักเรียนจะต้องก้าวไปเท่ากับจำนวนของตัวบวกก็คือหกใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องวาดลูกศรไปทีละช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แสดงว่า ลูกศรชี้ที่ตัวเลข สิบเก้า ใช่ไหมคะ แสดงว่า สิบสาม บวกหก เท่ากับสิบเก้า นั่นเองนะคะ ตอบตอบเป็นเลขไทยนะคะ เลขหนึ่งกับเลขเก้าไทยนะคะ อ่านว่า สิบเก้า นะคะ อ่า ดูอีกข้อหนึ่งนะคะ อีกข้อหนึ่ง คราวนี้ถามว่า ห้าบวกสิบสอง ได้เท่าไหร่นะคะ เอา ห้า หรือ สิบสอง เป็นตัวตั้งดีลูก เอา สิบสอง เป็นตัวตั้งดีกว่าจะได้นับง่ายๆ ได้คำตอบเร็วๆ ใช่ไหมคะ ดังนั้นให้วาดลูกศรเส้นหลักไปที่ตัวตั้งคือจำนวน สิบสอง นะคะ แล้วนับต่อไปอีกเท่าไหร่คะ บวก ห้า ใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องนับต่อไปอีก ห้า ช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ลูกศรชี้ที่ตัวเลขสุดท้ายคือเลข สิบเจ็ด นะคะ เห็นไหมคะ ลูกศรชี้ที่เลข สิบเจ็ด แสดงว่า ห้า บวก สิบสอง ได้ สิบเจ็ด นะคะ ตอบตอบเป็นเลขไทยคือ สิบเจ็ด นะคะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยวิธีการใช้เส้นจำนวนในการหาผลบวกนะคะนักเรียนจะต้องดูก่อนว่าอะไรเป็นตัวตั้งแล้วลากลูกศรไปที่จำนวนตัวตั้งนะคะจากนั้นนับต่อไปอีกเท่ากับจำนวนของตัวบวกนะคะก็จะได้คำตอบนะคะของผลบวกนั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะคะเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เขาบอกว่า ใช้เส้นจำนวนหาผลบวกนะคะข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง คือ สิบสี่บวกสาม เท่ากับช่องว่างใช่ไหมคะเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองให้ใส่คำตอบนะคะ สิบสี่บวกสามอะไรเป็นจำนวนที่มากกว่าลูก สิบสี่มากกว่าแน่นอนนะคะแสดงว่าต้องเอาสิบสี่เป็นตัวตั้งถึงจะได้คำตอบที่รวดเร็วใช่ไหมคะดังนั้นนักเรียนลากลูกศรจากเลขศูนย์ไปที่เลขสิบสี่นะคะซึ่งเป็นตัวตั้งลากลูกศรของครูลูกศรลูกศรอาจจะโค้งสูงไปหน่อยนักเรียนเอาวาดเตี้ยๆก็ได้นะคะวาดแค่นี้นะคะก็ได้ อ่ะเมื่อตัวตั้งเป็นเลขสิบสี่แล้วต้องนับเพิ่มไปอีกเท่าไหร่คะอีกกี่ช่องลูก สิบสี่บวกสามแสดงว่าต้องนับต่อไปอีกสามช่องนะคะอ่านักเรียนก็วาดลูกศรชี้ไปอีกสามช่องลูก ตัวเลขสุดท้ายที่ลูกศรชี้ก็คือเลขอะไรคะ เลขสิบเจ็ดนั่นเองเห็นไหมคะอ่าลูกศรชี้ไปที่เลขสิบเจ็ดลูก หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า สิบสี่บวกสามเท่ากับสิบเจ็ดนั่นเองนะคะเขียนคำตอบแบบนี้นะคะตัวเลขฮินดูอาราบิกแล้วต้องเอาบอตอบเป็นเลขไทยนะคะเลขไทยเลขสิบเจ็ดเขียนได้ไหมคะจำได้หรือเปล่าเลขไทย นะคะอ่า จบข้อที่หนึ่งแล้วดูข้อถัดไปข้อที่สองนะคะอ่ะข้อที่สองนะคะ เขาถามว่าสิบหกบวกสิบสองได้เท่าไหร่นะคะหกบวกสิบสองนะคะเอาสิบสองเป็นตัวตั้งเพราะสิบสองเป็นตัวเลขที่มากกว่าใช่ไหมคะดังนั้นเอาสิบสองเป็นตัวตั้งจากนั้นนับต่อไปอีกจำนวนคือหกนั่นเองบวกหกนะคะดังนั้นลูกศรตัวสุดท้ายที่ชี้ไปที่ตัวเลขสิบแปดใช่ไหมคะแสดงว่าหกบวกสิบสองเท่ากับสิบแปดนะคะ อ่ะต่อมานะคะดูข้อ หนึ่งจุดสาม นะคะสิบสามบวกห้าได้เท่าไหร่นะคะถามว่าสิบสามบวกห้าได้เท่าไหร่ สิบสามกับห้าเอาอะไรเป็นตัวตั้งดีคะ สิบสามตั้งนะคะเพราะว่าสิบสามเป็นจำนวนที่มากกว่านะคะดังนั้นเอาสิบสามเป็นตัวตั้งวาดลูกศรไปที่เส้นหลักตัวตั้งคือจำนวนสิบสามนะคะและนับต่อไปอีกห้านะคะนับต่อไปอีกห้าลูกศรตัวสุดท้ายชี้ที่เลขสิบแปดนะคะแสดงว่าสิบสามบวกห้าเท่ากับสิบแปดนะคะตอบตอบเป็นตัวเลขไทยเลขสิบแปดนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเห็นไหมไม่ยากเลยอ่ะดูอีกข้อหนึ่งนะคะในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะ เขาบอกว่าใช้เส้นจำนวนในการหาผลบวกให้นักเรียนวาดเอ่อลูกศรที่เส้นจำนวนด้วยนะคะ สิบสองบวกแปด สิบสองเป็นตัวตั้งเพราะเป็นจำนวนที่มากกว่าใช่ไหมคะดังนั้นวาดไปที่จำนวนเลขสิบสองนะคะและนับต่อไปอีกแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลูกศรตัวสุดท้ายชี้ที่ตัวเลข ยี่สิบใช่ไหมคะแสดงว่าสิบสองบวกแปดเท่ากับยี่สิบตอบตอบเป็นตัวเลขไทย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเห็นไหม จำนวนบวกนะคะถึงจะเป็นเลขที่มากขึ้นนะคะนักเรียนไม่ต้องมานั่งนับนิ้วให้งงเลยเห็นไหมคะสามารถหาผลบวกโดยการใช้เส้นจำนวนก็ได้นะคะ อ่ะต่อมานะคะดูข้อที่ สองจุดสอง เขาบอกว่าสิบเจ็ดบวกสามได้เท่าไหร่นะคะเอาสิบเจ็ดเป็นตัวตั้งเพราะสิบเจ็ดเป็นตัวเลขมากใช่ไหมคะดังนั้นวาดลูกศรไปที่เลขสิบเจ็ดนะคะเป็นตัวตั้งนะคะดังนั้นนับต่อไปอีกสามช่องนะคะหนึ่ง สอง สามลูกศรตัวสุดท้ายชี้ที่เลขยี่สิบใช่ไหมคะดังนั้นสิบเจ็ดบวกสามเท่ากับยี่สิบตอบตอบเป็นตัวเลขไทยเลขยี่สิบนั่นเองค่ะ อ่าต่อมานะคะข้อที่ สองจุดสาม นะคะถามว่าห้าบวกสิบเอ็ดได้เท่าไหร่ เอาสิบเอ็ดเป็นตัวตั้งนะคะชี้ลูกศรหลักไปที่ตัวตั้งคือเลขสิบเอ็ดนะคะดังนั้นนับต่อไปอีกเท่าไหร่ตัวบวกคือห้าใช่ไหมคะนับต่อไปอีกห้าช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าน่ะเห็นไหมอ่านับต่อไปห้าช่องตัวลูกศรตัวสุดท้ายชี้ที่เลขสิบหกนะคะแสดงว่าคำตอบก็คือ สิบหกนั่นเองห้าบวกสิบเอ็ดเท่ากับสิบหกนะคะตอบตอบเป็นเลขสิบหกไทยนะคะ เห็นไหมไม่ยากเลยนะคะ ในเมื่อไม่ยากนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้การบ้านหนึ่งหน้า นักเรียนทำการบ้านหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ มีทั้งหมดสามข้อเองนะคะ ให้นักเรียนวาดลูกศรนะคะ ใช้เส้นจำนวนในการหาผลบวกโดยการวาดลูกศร เอาเลขมากเป็นตัวตั้งนะคะ จากนั้นนับต่อไปที่ตัวบวกนะคะ บวกสองก็นับต่อไปอีกสองช่องนะคะ ดังนั้น ผลบวกก็คือตัวที่ลูกศรตัวสุดท้ายชี้ตัวเลขไหนก็ตัวเลขนั้นแหละค่ะ คือผลบวกนะคะ เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกนะคะ แล้วต่ออบตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากการบ้านไว้หนึ่งหน้า หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะอ่าเมื่อทำเสร็จแล้วฝากผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ คุณครูอาจจะตรวจงานช้าไปบ้างไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวคุณครูไล่ตรวจให้ครบทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ